ไหน อ้าว ระวัง อ้าว
เร็ว นิวตันเตะมาให้เข้าโกล
โอ้ย
เย้ เกือบ เกือบ
ไม่เข้า เอ๊ะ ใครจะเข้านะ ดูซิใครจะเข้า ไป นิวตันไปต่อหลังศิลา มา รจนามา รจนาแรงถึงประวัน เดี๋ยวได้รจนาครูเตรียมก่อนอ่ะ
เย้ โอ้ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเลย
แม่น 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 รจนาไปต่อหลัง เร็ว อินเตอร์มา
เออ มาเตะบอลเร็ว
เอา
เตะเลยลูก เตะเลย เตะเลย เตะเข้ามา เตะเข้าโกล
ไป เตรียม ไป เตะ
เตะเลย เออ อ้าว อินเตอร์เตะเข้าโกล เยี่ยมมาก
ระดาลงมา หยิบบอลมาด้วย ระดาหยิบบอลมาด้วย
อ่ะ มาระดามาเตะ
คุณครูตั้งให้ ระดาเตรียมตัวนะ เป่านกหวีดปิ๊ด ระดาเตะเลยนะ เดี๋ยวก่อน เตรียมตัว
เดี๋ยว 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 ดู
เตะ
เอ้ย ชนคาน ชนคาน
เอ๊ะ ทำไม อ่ะ เดี๋ยวคุณครูนวลลองก่อน ต้องเล็ง ต้องเล็ง เด็กๆ ต้องเล็ง เล็งก่อนนะ คุณครูเล็งก่อนนะ ดูสิ ระวัง ยัง เอ้ย คุณครูเล็ง เอาใหม่อีกรอบนึง
โย่
นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งลง นั่งดีๆ นั่งเลย
อ่ะ มาเร็ว มาเร็ว
ต่อแล้ว ต่อแถว ต่อแถว ไป ไปต่อเลย
อ่ะ นั่งแถว นิวตันนั่งแถวลูก นิวตันเข้าแถว
ต้องเล็งด้วย ต้องเล็งด้วย เดี๋ยวก่อนนะ
ตัน
สัญญาณก่อน
ตันเข้าแถว
อ่ะ อ่ะ
เย้ ตบมือให้เพื่อนหน่อย ตบมือให้เพื่อนหน่อย
เออ เอามา อ่ะ แก้มหอมมานั่งนี่ลูก มานั่งนี่ นั่งทางนี้ก็ได้ เอานั่งทางนี้ เออ เอามา ศิลามา เล็ง เห็นไหม แก้มหอมมาเล็งเมื่อกี้เข้าเลย ศิลาเล็งก่อน ระวัง เตรียมตัว เอา
ปิ๊ด โอ้ เยี่ยมมากเลย
แก้มหอม มา นิวตันมา
ตันลุก ตันลุก มาเตะบอล โอ้ย พ่อใหญ่
ไปเร็วๆ
มา อินเตอร์มาก่อน
อินเตอร์มา ตั้นเตะได้
เออ ตั้นจะถอดทำไมแท้
อินเตอร์มา เล็งก่อน ยืน อ่ะ เล็ง เล็ง
ทำทรงคือหน่อยลูก เอาเร็วเร็ว เฮ้ย เร็ว ปั้งเลย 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 เอาเตะ โอ้ย เล็งนานเหลือเกิน พ่อคุณ เล็งนานเหลือเกิน
เล็งใหม่ เล็ง เล็ง เล็งให้ตรง เล็งให้ตรง ตรงนู่น
เล็งให้เข้านี่ เล็งมาตรงนี้ลูก เล็งมาที่โกลนี่ เล็งมาที่โกล เย้ หลุย มันหลุย
อ่ะ มา ระดามา ระดามา ดามา
ดูระดาหน่อย เฟรมมาเตะบอลเร็ว เฟรมมาเตะบอล
อ่ะ เล็ง เล็งก่อน เล็งก่อน อ่ะ
เล็ง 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 อ่ะ บิด เอ้ย เยี่ยมมากเลย เข้า เข้า
มา แก้มมา เอ้ย ไม่ใช่รจนา
โอ้ย แก้มตื่นเต้นอยากเตะอีกแล้ว
รจนา เดี๋ยวก่อนนะ เล็งก่อน
ทีมชาติ ทีมชาติไทย เร็วๆ ทีมชาติ
เออ ทีมชาติ อ่ะ
อ้าว เร็ว โอ้โห หลุยปุ๊ด หลุยปุ๊ด
เยี่ยม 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 มันเยี่ยมจริงๆ
นิวตันได้หรือยังเธอ ครูบอกให้ดึงข้างหน้า ไปดึงอะไรข้างหลังล่ะ ดึงข้างหน้า
เสร็จหรือยัง